ขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you anywhere anytime Thank you so much number one comment number one สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house ดวงใจ thank you love ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะง่วงนอน anywhere เอ้ย I am very sleeping เนาะ Sleeping sleeping แล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณหลายๆเด้อนั่งตอบคอมเมนต์พี่น้องตอบคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆเด้อ anywhere anytime
พี่น้องมาเด้อ
อืม
ปิ้งหมูหนึ่งยอดมะอือแล้วก็มาปลูกกับ
สวัสดีค่ะ คุณวรรณารี วัน นา รี มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you you so much my friend anywhere anytime thank you เด้ออีกจักหน่อยก็สินอนแล้วล่ะพี่น้องอยากนอนแรงง่วงนอนแล้ว Very sleeping แล้ว Very sleeping how are you? ทำไฮไลท์ก่อน ทำไฮไลท์ก่อน สวัสดีทุกท่านในห้องส่งค่ะ หนึ่ง number one see me thank you anywhere anytime. เกิดขอบคุณ.